ทำฌาปนกิจให้โดยไม่คิดเงินหลวงพ่อทำมานานแล้วที่นี่
ก็เราก็เปิดแล้วก็บอกตรงนั้นแล้ว
บอกนานแล้ว ใครที่ตายแล้วไม่มีตังค์นะฮะ
มามาเลยมาเลย
หลวงพ่อเผามาหลายนมัสการหลวงพ่อครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาที่วัดเขาเต่าอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งที่วัดนี้ก็มีหลวงพ่อพูนนะครับท่านพระครูธรรมานุจารีเป็นเจ้าอาวาส ในช่วงนี้ก็เข้าพรรษามาหลายวัน ก็อยากจะขออาราธนานิมนต์หลวงพ่อได้ให้พรกับญาติโยมในช่วงเข้าพรรษาและในสถานการณ์โควิดอย่างนี้
เอา ขอเจริญพรคุณอาจารย์วุฒิกร และ ครูสมาธิสองท่าน ที่มาอยู่ในขณะนี้
ครับ
ก็ก็ทราบทราบกันทุกคนแล้วว่า เราเจอปัญหา เรื่องโควิด อะไรอะไรก็มีอุปสรรคไปหมด แม้ที่วัดก็มีอุปสรรคเยอะ โดยเฉพาะที่วัดปีนี้ก็มีโครงการ โครงการหนึ่งก็สร้างศาลาขนาดใหญ่
อ๋อครับ
งบประมาณประมาณหนึ่งล้านบาท
เป็นศาลาอะไรครับหลวงพ่อ
สภาชาปนกิจสามัคคี
ที่เอาไว้สำหรับทำพิธีฌาปนกิจศพนะหลวงพ่อให้เขาหล่อหุ้มด้วยครับ
พิธีตรงนั้นเลย ตรงนั้นของมันเลย แล้วก็ นั่นหมดไป เฉพาะหินขัดถ้าสลาบหนึ่งล้านหินขัดหมดไปสี่แสน
สี่แสนแล้ว
แล้วสร้างถนนรอบปลูกต้นไม้
ครับ ครับที่รอบทะเลหน้าทะเล
ที่รอบทะเลหน้า รอบวัดหมายความว่าที่รอบวัดเลยเนี่ย
ครับ
ประมาณอีกสี่แสน
หลวงพ่อจ่ายเงินเขาไปยังครับ
ก็ต้องจ่ายสิ
จ่ายแต่ยังไม่ได้จ่ายใช่
<laughs> ก็จ่ายมีมี ควักจนไม่มีแล้ว
ก็จ่าย
หมดเลยไม่มีหมดไม่มีมีติดตามไม่มีติดธนาคารเลย
ครับผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับคือหลวงพ่อเนี่ยท่าน นอกจากท่านจะเป็นพระเอ่อเขาเรียกว่าพระสังฆาธิการแล้วนะครับเวลาหลวงพ่อไปเป็นเจ้าวาดที่ไหนเนี่ย ท่านจะไปพัฒนาวัดที่นั่น
สร้าง
อย่างเช่นหลวงพ่อทำวัดธรรมิกก่อนเนาะ ธรรมิกก่อนหลวงพ่อก็ไปสร้างกุฏิอะไรอยู่ที่นั่น
ตอนนี้ก็ไม่
แล้วก็ไปอยู่ที่วัดหนองคาง
ก็สร้างสร้าง
สร้าง อะไรครับตรงนั้น
ก็อะไรก็สังลายใหญ่โตเหมือนกัน
โอ้สาธุครับวัดหนองคางเนี่ยผมทราบว่า สามเณรประไม
ก็นั่นแหละนั่นแหละ
เคยมาอยู่ที่นั่นใช่ไหมฮะธุดงค์มาที่นั่น
นั่นตรงกลาง
หลวงพ่อได้เจอไหมช่วงนั้น
มาเจอแล้ว
แล้วเขามีสร้างอะไรไว้เป็นอนุสรณ์ของสามเณรประไมกับท่านพระมหาทองสุขไหมครับ มีไหม
ก็ก็ไม่มีก็ไม่มีมีศาลาเก่าๆหลังหนึ่งมั้งเป็นหอฉันเก่าๆอยู่ที่ไปตรงนั้น
ก็
ไม่มีเลย
ขอเท้าความนิดหนึ่งนะ บางบางทีบางท่านอาจจะไม่ทราบ พระมหาทองสุขสุจิตโตหรือท่านพระครู อุดมธรรมคุณเนี่ย ท่านเป็นพระอนุสาวนาจารย์ บวชให้หลวงพ่อวิริยัง บวชให้กับสมเด็จท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม คือพระกรรมวาจาจารย์เนี่ยคือหลวงปู่กงมาจิรปุญโญ นะครับ แต่พระอนุสาวนาจารย์เนี่ยคือท่านพระครูอุดมธรรมคุณ หรือพระอาจารย์หลวงพ่อทองสุขสุจิตโต แล้วหลวงพ่อทองสุขสุจิตโตเนี่ย มาธุดงค์ปักใต้กับสามเณรประไมย
เออสำเนียงปัจจุบัน
ครับ ใช่ไหมฮะหลวงพ่อ แล้วหลวงพ่อเคยเป็นเจ้าวาดอยู่ที่วัดหนองคาง ซึ่ง หลวงพ่อทองสุขกับสามเณรประไมยไปอยู่ที่นั่นพอดี ผมว่าคงจะเดินธุดงค์ผ่านมาทางนี้ด้วย
ก็เดินธุดงค์ตรงนี้ก็เดินธุดงค์กัน
ใช่ไหมครับ
ก็มาพาพัดทับผ่อนตรงนั้น
ฮะ เนี่ยก็เลยเกี่ยวพันกับสายของศิษย์หลวงหลวงปู่มั่น หลวงพ่อทองสุขสุจิตโตเนี่ยหรือพระครูอุดมธรรมคุณเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าสุทธาวาส ในห่วงที่หลวงปู่มั่นมรณภาพ ท่านเป็นคนที่สร้างอุโบสถ โดยใช้สถานที่เอ่อ ที่ชาปนกิจ สรีระสังขารหลวงปู่มั่นเป็นที่สร้างอุโบสถ คือท่านเอ่อ หลวงพ่อมหาทองสุขจิตโต ซึ่งท่านเป็นพระอนุสาวนาจารย์ เวลาบวชต้องมีพระสององค์ใช่ไหมครับหลวงพ่อ กรรมวาจาจารย์ คืออะไรครับหลวงพ่อ
นะ เอา คือคือบวชหมายความว่าเขาเรียกว่าพระคู่สวดยังไง
อ๋อเรียกพระผู้สวดครับครับ
คู่สวดไง
แล้วท่านมีหน้าที่ยังไงครับ
กรรมวาจาอนุสาสนกรรมวาจาและอนุสาสนาจารย์เนี่ยสองรูป
ครับท่านไปยืนอยู่ตรงประตูโบสถ์เนี่ยนะ
นั่นก็ถามนอกทำนายว่ามาจากไหน
อ๋อ
ทำชื่อทำเสียงต่างๆเหล่านี้เป็นต้น
ครับ อย่างเช่นถามว่า เอ่อ มนุษย์โซสิ
นั่นแหละถ้าเธอเป็นคนเป็นมนุษย์เหรออะไรนี้
ตอบว่าอามะพันเต
ก็นั่นแหละ
นาโคนามะ อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ อ๋อ เป็นนาคหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ
เป็นนาคมาเพราะนั้น
เป็นนาคหรือเปล่าแล้วพระ
เป็นนี่เป็นนี่เป็นศีลมาหรือเปล่าตรงนั้น
เป็นนี่ เป็นโรคติดต่อหรือเปล่า
เป็นโรคโตถ้าเป็นโรคไปบวชไปได้ไง
เออโรคเรื้อนโรคอะไรด้วยนะที่ที่ถาม
ก็มีก็มีอยู่ในตรงนั้นแหละ
เออ เออใช่
ไม่ได้ไม่ได้สิบเบียงรถมีสิบข้อมาหมายความว่า
มีสิบข้อใช่ คือยังไงฮะหลวงพ่อ พระกรรมวาจาจารย์กับพระอนุสาวนาจารย์ผัดกันถามเลยฮะ ถึง
กรรมวาจารย์เป็น เขาเรียกว่าเป็น ชั้นชั้นชั้นหนึ่งชั้นที่หนึ่งที่สอง
ส่วนพระอุปัชฌาย์เป็นผู้ที่
เป็นผู้ที่นำหมู่เข้ามาเป็นผู้
อ๋อ
บอกสงฆ์ต่างๆมาประกาศให้ทราบว่าคนนี้จะมาบวชนะชื่อนี้ชื่อนี้แล้วก็สวดให้ทราบตรงนั้น
อ๋อ อ๋อ สวดได้ทราบแล้วถ้าเกิดญัตติจตุตกรรมนี่คือยังไงฮะหลวงพ่อ
คือคือยัดให้เป็นเป็นตรงนั้นเป็นธรรมดามาตรงยัตติตรงไม่ยัตติมันเป็นพระไม่ได้ไง
อ๋อ ต้องไปให้พระทำพระกรรมวาจาจารย์กับพระอนุสาวนาจารย์ซักก่อนแล้วค่อยมาญัตติหรือว่าญัตติก่อนครับ
ใช่ ซักซักซักก่อนสิถามมาจะถูกต้องแล้ว
อ๋อซักก่อน ครับ
ถึงมาเป็นยัตติเป็นเพชรเป็นพระได้
แต่ พระญัตติเป็นพระได้อ๋อ
คือมาก็ถามมาถามมาแล้วกินนโมทิเธอชื่ออะไรเธอเธอเป็นมนุษย์หรือเปล่าอะไรถามมาก็ถามตรงนั้นเสร็จแล้วก็มายัตติ
ครับ ครับ
สวดยัตติเป็นพระ
หลวงพ่อผมสงสัยอย่างหนึ่ง เวลาตั้งฉายาพระนะฮะ อย่างของหลวงพ่อในธรรมปฏิทินโน ได้มายังไงครับหลวงพ่อเขาดูจากอะไร
ตั้งตามวัน
อ๋อวันเกิดอะไรเงี้ยแหละ
วันเกิด พุธมีอะไรนำหน้า วันเสาร์มีอะไรนำหน้าเนี่ย มีห้าหกวัน
อ๋ออย่างของหลวงพ่อวิริยังนี่สิรินทโรแปลว่าวันศุกร์เหรอครับ
นั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อถูกแล้วใช่ไหมฮะ
ท่านั้น
หลวงปู่มั่นภูริทัตโต มีไหมแบบว่าสวดถามนาคก็นาคตอบไม่ได้แล้วไม่อนุญาตให้บวชอย่างเงี้ย
ก็ก็ถามว่าถามว่าเป็นก็ไม่มีหรอกเพราะว่ามันสอบไปหมดจำกันไปหมดแล้วถ้าท่องว่าสอบไปยังไงมันจำไปหมดแล้วไม่ได้แล้ว
เคยไหมฮะ ท่องมาแล้ว แต่ว่า เอ่อแต่ว่าก่อนที่จะบวชเนี่ยก็มีการตอบแบบสอบถามแล้วใช่ไหมครับว่าคนเนี้ยไม่เป็นนั่นทำผิดมาไม่เป็น
ก็นั่นแหละก็สอบถามมาหมดแล้วมาหมดหมดแล้ว
สอบถามมาแล้ว ผมเคยเห็นแบบฟอร์มว่าจะต้องไม่เป็นโรคติดต่อไม่เป็นนั่นเป็นนี่ใช่ไหมฮะ
ก็นั่นแหละถูกแล้วไม่ไปลุกติดต่อต่างๆนั่นแหละ
อ่า แต่ว่าที่ที่สวดเอ่อพระกรรมวาจาจารย์กับพระอนุสาวนาจารย์เนี่ยคือสวดตามพระวินัย ฮะ
ก็
อย่าง
ว่าอาจารย์เป็นเขาว่าเป็นอะไร เป็นเป็นหัวหน้าฝ่าย
เป็นหัวหน้า
ถ้าองค์เดียวถ้าไม่มีก็องค์เดียวก็ได้ถ้าสององค์เพื่อให้ใช้สององค์มาเพื่อ
ครับ
องค์นี้ผิดพลาดมันจะ อักขระไม่ไม่ไม่ขาดไง
อ๋อไม่ขาด
ไม่ตกพร่องไม่บกพร่องไง
คล้ายๆตรวจตรวจสอบตรวจทาน
ตรวจสอบกันตรวจสอบ
ในสมัยพุทธกาลมีการบวชแบบเอหิภิกขุอุปสัมปทาพระพุทธเจ้าบวชให้ เธอจงเป็นภิกษุมาเถิดทำอันตถาคตกล่าวดีแล้วเธอจงปฏิบัติตามนั้นอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ก็นะ ก็นี้ก็ก็เราก็ยังบวชของธรรมยุทธ์ยังบวชอยู่
ยังมีอย่างนี้อยู่เหรอครับ
เอก็บวชโดยเอสุภิกขุนี่
อย่างที่เราบวชทุกวันนี้เรียกว่า
บวชบวชบวชเนี้ยบวชเอหิภิกขุนี่แหละหมายขอบวชบวชแบบธรรมยุทธ์
อ๋อ บวชธรรมยุทธ์
ก็มีขันหน้าใครลำ
อ๋อมีมีคำพูดอันนี้อยู่อ๋อ
มีขันมีขันหน้า
แต่ว่าสมัยก่อนพุทธเจ้าอาจจะบวชองค์เดียวก็ได้ใช่ไหมฮะ
นั่นนั่นบอกว่าหมายความเธอกล่าวดีแล้วเธอเป็นทรงภิกษุมาเลยก็คือเป็นเป็นภิกษุแล้ว
แต่ ครับ
ต่อตอนตอนหลังก็ต้องมีเขาเรียกว่าต้องมี กรรมวาจารย์ก็มามาสอบถามให้แน่นอนทุกคนเป็นลูกใครมายังไงมายังไงเป็นยังไงยังไงมาเรียบร้อยถึงมาสอบถามกันตรงนี้
ครับ
ถ้า พ่อแม่เอาไม่อนุญาตก็บวชไม่ได้ไง
บวชไม่ได้ต้องให้พ่อแม่อนุญาต
พ่อแม่ภรรยามาค้านก็บวชไม่ได้ค้านไม่ได้เขาถึงเรา
คือ เมียห้ามนี้ก็หมดสิทธิ์เลย
เขาบอก
บวชไม่ได้เหมือนกัน
ถามมันก็บอกนายอำเภอเขาอนุญาตยัง
เออ
ถ้านายอำเภอไม่อนุญาตบวชไม่ได้
บวชไม่ได้อีกต่างหาก
ทำไมบอกไม่แจ้งไม่ไปรักบวชไม่ไปฝังประตูเขาไม่เข้าเลยนะ มีมีสงฆ์รับประกันตรงนั้นก่อน
อ๋อได้ก็ต้องมารับประกันเหมือนกัน
ประกันสงฆ์สงฆ์ต้องรับประกัน
ครับ
สงฆ์สงฆ์หมายก็ต้องต้องห้ารูปขึ้นไปถึงบวชได้ไง
อ๋อครับครับ
ทำไมความว่าองค์เดียวไม่ได้
อืม
ต้องสงฆ์เป็นใหญ่ไง
อืมให้สงฆ์เป็นใหญ่
ตอนหลังเมื่อก่อนองค์เดียวได้ ตอนหลังต้องบอกว่ามันมันไม่ไม่ไม่ยั่งยืนก็บอกก็ต้องให้สงฆ์เป็นใหญ่
อ๋อ ครับ
ถ้าองค์เดียวเป็นใหญ่ไม่ได้ต
จะได้ทราบกันทั่วกันนะครับ
้อง เขาเรียกมาถูก
หลวงพ่อแล้วอย่างพระหัตถมาส
หัตถบาทหมายความว่าเขาเข้าพิธีประชุม
อืม
ประชุมให้เข้าเขตเขตของหัตถบาท
เป็น
คือมันต้องห้ารูปต้องสงฆ์บวชไง
เป็นสงฆ์นะฮะ
ห้ารูปถึงสี่รูปก็ไม่ได้ต้องเป็นสงฆ์ต้องเป็นห้ารูปขึ้นมา
อ๋อครับ
เป็นสงฆ์ที่สี่รูปเป็นประธานองค์หนึ่งรูปหนึ่งไง
อ๋อครับ
ที่เป็นห้ารูปขึ้นมาแล้วก็เป็นสงฆ์
ครับ อ่าวันนี้เราก็คุยกันหลายเรื่องนะไปไปมามามาถึงเรื่องบวชเผื่อ
ก็จะบวชใหม่
เผื่อ
เผื่ออาจารย์จะบวช
จะบวชใหม่ เผื่อจะบวชใหม่ยังไม่เคยบวชพระเลย
ยังไม่เคยบวชพระ
ยังไม่เคยบวชพระ
สงสัยไปนั่งเหล่ไว้หลายรอบแล้ว
ยังไม่เคยบวชพระเลย
ภรรยาผมไม่ต้องขออนุญาตนะหลวงพ่อเขาบอกคุณไอ้เขาบอกคุณจะไปเมื่อไหร่ไปได้เลยนะ
อ๋อค่ะ
มันเงินไม่แน่ใจก็ต้องต้องมีมีหนังสือหลักฐานด้วยนะ
อ๋อเหรอฮะ
เออไม่ได้
โอ้ย
เออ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 ต้อง
มีหลักฐานด้วยไม่ก็พอบวชเนี่ยส่วนใหญ่คนไทยเราจะนิยมบวชตอนก่อนเข้าพรรษาใช่ไหมครับ
คือบวชตอนธรรมศามีเวลาพักผ่อนได้เล่าได้เรียนกันธรรมศา
มีไหมครับหลวงพ่อที่บวชบวชไปยังไม่ทันออกพรรษาสึกก่อนเงี้ย
มี มี ก็ก็ใช้ตรงนี้ก็ยังมีบวชเดี๋ยวนี้โดยมากโดยเฉพาะเดี๋ยวนี้ก็ก็ สมัยก่อนเขาบอกว่าแหกภาษาแหกภาษาไง
เอาสมัยก่อนได้แขกพรรษา หลวงพ่อครับแล้วคนที่แบบบวชเดี๋ยวบวชเดี๋ยวสึกเดี๋ยวสึกเดี๋ยวบวชอย่างเงี้ยมันบาปไหมครับ
ก็ว่าบาปไหมเขาทำไมไม่ทำไมไม่ผิดอะไรก็ไม่บาปหรอก
เขาคงจะติดภารกิจอะไรเงี้ยนะฮะ
นั่นแหละมีภารกิจถ้าถ้าเป็นอาบัติปาราชิกมาแล้วทั้งขาทิเศษมาไม่ได้
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยจะถามเผื่อมีคนถามผมเหมือนกันครับหลวงพ่อบอกว่า พระที่เป็นปาราชิกมาแล้วอะ
บวชไม่ได้
บวชไม่ได้ทีนี้
ห้ามสวรรค์ห้ามนิพพานทั้งหมดเลยไม่ไม่ได้
ทีนี้ ญาติโยมเนี่ยจะสงสัยปาราชิกมันคืออะไรครับหลวงพ่อ
<laughs>
ปาราชิกคือหมายความพระเสพเมถุนไง
เออเสพเมถุนเดี๋ยวเขาจะถามมีเสพเมถุนคืออะไรอีก
ไปเสพเมถุน ไม่ใช่เมถุนอะไรอีก
คือไปมีอะไรทางเพศกัน
อ๋อ
เพศสัมพันธ์กัน
เพศสัมพันธ์อย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้
จับเนี่ยมันจับจับแขนนี่มีความกำหนัดก็เป็นเลย
เป็นเลยสังฆาทิเศษใช่ไหมครับหลวงพ่อ
แต่จับหลานตัวเล็กๆอะไรอย่างงี้
ทางการที่เขต
ไม่ได้ไม่ได้เขาไม่จับทั้งนั้น
ฮะ ฮะ ฮะ
เขาบอกว่าถ้าไปจับหลานผู้หญิงตัวเล็กๆได้ไหม
ทำไมรู้ได้ทำไมเขาวิ่งมาจับได้เขาวิ่งมาจับไม่มีเจตนาถ้าเจตนาไป
ครับ อ๋อเขาไม่รู้ได้
ถึงจะยังไงก็ เขาบอกไม่ได้นี่แม้แม้แต่ มีมีความกำหนัดทับจ้องอะไรก็ไม่ได้ทั้งหมด
อืม
แบบอุ้มหลาน
แต่มีข้อยกเว้นใช่ไหมครับหลวงพ่อกรณีที่โยมแม่ ไม่สบาย
ได้
อย่างนั้นได้ใช่ไหมฮะ
ได้ได้อย่างนั้นได้
อืม
ตัวแม่จะได้ไปหุงหาให้กินได้
อ๋อ
อนุญาตเธอพิเศษ
อุ้มไปอาบน้ำได้อะไรได้
ได้ได้ถ้าไปทำได้คำว่า
นะ
เสพเมถุนรักของเขา
อ๋อรักของเขาด้วยรักของเขา
เขา ได้ราคาห้ามาสกคือยี่สิบสตางค์บาทหนึ่งก็ไปก็ไปเนี่ยเป็นไป
ผิด หมดจากความเป็นพระเลย
คือข้อสามกับข้อหนึ่ง ศีลข้อหนึ่งกับข้อสามใช่ไหมคะ
อ่า รักของเขาเกินจากห้ามาสก
ก็พูดอวดพูดอวดตริมนุสธรรม
เสพเมถุน ขี้คุยไงว่าตัวเองเป็นสำเร็จอย่างงู้นอย่างนี้อย่างเงี้ยก็ขาดจากความเป็นพระเหมือนกัน
ไม่ได้ ได้
แล้วถ้าเกิดท่านได้จริงๆแล้วนะพ่อ
ฮะ ถ้าได้ก็ไม่เป็นไร
อ๋ออีกอันหนึ่งก็
คือหมายความว่าได้เป็นถ้าได้หรือไม่เป็นไร
ครับ
ถ้าบรรลุจริงๆไม่เป็นไร ถ้าไม่บรรลุบอกว่าบรรลุได้ท่านนู้นท่านนี้ไม่ได้
ครับ แล้วก็ ฆ่าพระอรหันต์ทำพระโลหิตพระพุทธเจ้าให้ห่อ แล้วก็ทำสงฆ์ให้แตกกัน
ทำถูกให้แตกกัน
เดี๋ยวเขางงอีกทำสงฆ์ให้แตกกันทำไมยุพระตีกันเลย
อยู่พระตีกัน
ไม่ใช่ พูดให้สงฆ์ให้พระเข้าใจผิด
อ๋อ
เอาเรื่องนั้นไปเล่าอย่างนั้นให้พระทะเลาะกัน
แยกแยก แยกเพิ่มแยกหมู่แยกคณะขึ้นมาไงเคยลงอุโบสถด้วยกันเขาไปพูดให้ไม่ให้ลงด้วยกันอย่างนี้
อ่าให้แยกหมู่
ไม่ได้
ครับ
ทำสงฆ์ให้แตกจากกัน เขามีความสามัคคีกันอยู่ไปยุแย่ให้มันเขาทะเลาะกันอย่างนี้ไม่ได้
อ่า ครับงั้นไม่ได้อ่าสมมุตินั่นเราก็เอาศีลเอ่อปาราชิกสี่ก็ไม่ผิดแล้วอยู่รอดตลอดพรรษา เมื่อกี้บางองค์ไปก่อนแล้วยังไม่ได้คุยกัน แหกพรรษาแต่ว่าอยู่ตลอดพรรษาแล้วจะมีกฐินนะทีเนี้ย กฐินนี่ก็จะทอดเอ่อช่วงออกพรรษาหนึ่งเดือนนะครับหนึ่งมีมีอานิสงส์เยอะแล้วพระที่จะรับกฐินได้นี่ต้องมีคุณสมบัติยังไงครับหลวงพ่อ
เขาว่าเป็นพระบริบูรณ์ไม่มีต้องอาบัติมา ก็หมายความว่าก็หมายความพอพระหมู่คณะก็คัดเลือกกัน มาตามลำดับที่มีความรู้สามารถที่อุปโลกได้ไง
อ๋อ อ๋อคือคืออย่างนี้นะครับ คือเวลาเราไปถวายถวายกฐินเนี่ยท่านจะต้องอุปโลกพระองค์หนึ่ง
ก็ต้องมี องค์องค์ที่หนึ่งที่สองสามองค์ที่สี่ขึ้นมา
เป็นเป็นองค์ที่รับผ้ากฐินประทาน
แล้วก็ไปสวดไปสวด ยติสวดรับที่ที่โบสถ์อีกทีต้องสวดต้องไปสวดอีก
คือที่โยมถวายไปตอนเช้าไม่จบ
ไม่จบอย่างตรงต้องไปทำที่โบสถ์
ต้องมาทำที่โบสถ์ต่อไม่ใช่
คือหมายความว่าเราทำที่โบสถ์มันที่มันแคบไงเราเลยไปแล้วก็มาจัดการ
อ๋อ ที่โบสถ์อีกทีหนึ่ง
มารับมาสวดสวดกันที่โบสถ์อีกครั้งหนึ่งโดยมากเขาก็ให้แต่เจ้าอาวาสเป็นคนครองไง
ครับ เจ้าวาดอ๋อได้แค่องค์เดียว
พระครอง
แล้วองค์อื่นๆก็ได้รับอานิสงส์ไปด้วย
ของพระ ถ้านอกจากว่าเขาเตรียมมาพร้อม
อ๋อ
พระพร้อมก็ก็ก็ถวายได้ทุกองค์เลย
ทีนี้ของเราเนี่ยอย่างที่วัดเขาเต่าเราเราถวายทุกองค์ใช่ไหมที่ผ่านมา
โดยมากให้โยมถวายเจ้าภาพก็ไม่ให้ถวายตรงนั้น
ไม่ถวายหมดก็แปลว่าพระทุกองค์ที่อยู่ที่วัดได้ผ้าจีวรเหมือนกัน
ให้ถวาย นั่นแหละหมายความว่าหมายก็ให้โยมโยมหมายความว่าเราก็ให้โยมเปลี่ยนจีวรไตรสองพันมั่งพันหนึ่งมั่งหลายๆคนรวมกันก็ถวาย
แล้ว ครับ
ถวายจีวรแล้วก็หมายความปัจจัยของพระพระก็ได้
พระก็ได้ด้วย
วัดพระพระก็ได้แล้ว แล้วก็ถินพระหมายความว่าคือก็ได้ในเข้าองค์กฐินด้วยไง
ครับ
เขาองค์ใดได้เท่าไหร่รวบรวม
หลวงพ่อแล้วจีวรมันก็มีเป็นชุดๆอีกไหมฮะมีชุดเล็กชุดใหญ่
ก็มีชุดหมายความว่าถ้าเอาชุดใหญ่ก็แพงไง
ชุด
โดยมากเขาเอาชุด
มีมีทุกอย่างครบใช่ไหมฮะ
ชุด โดยมากจะเอาชุดอาศัยมาอย่างวัดที่วัดธรรมคุณเขา
อ๋อ
ก็ทำเป็นชุดเล็กๆมาชุดนั้นนี่
อ๋ออย่างนั้นเรียกจีวรอาศัย
ก็อาศัยมา
อ๋อ
ชุดใหญ่คือชุดใหญ่ต้องต้องอะไร ชุดต้องสามสี่พัน
ที่มีสังฆาติมีสบงมีอะไรพร้อมเลย
พร้อมพร้อม
ครับอืม
ถ้าจะเอาใหม่ๆก็ซื้อตอนก่อนได้
โยมมาถวายพระนี่ไม่ได้ดูไซส์พระเลยว่าขนาดไหนแต่ซื้อจีวรมาพระจะใส่ได้ทุกองค์เลยครับ
ก็ทำทำมันได้มามาหลายองค์เขาเปลี่ยนกัน
อ๋อเปลี่ยนทันนะ
ก็หมายโดยมากเขาจะดูสไตล์โดยมากเราบอกก็ไปเวลาไปบวชเราให้ไป ไปที่ร้านเลยไปวัดดูเองเลย
อ๋อตอนบวชนะหลวงพ่อแบบแบบเราไปตัดกางเกงไงนะ
ได้แล้วเออ ไป นั่นนั่นแหละไปวัดเอามามันมาตรฐาน
แบบเราไปตัดกางเกงโอ้ชัวร์ อ๋อ
อย่างวัดธรรมคนเขาวัดไปวัดจัดเอาได้เลยไหมเขาเขามี
ใช่ใช่ที่ก็เคยมีโรงเย็บผ้า
เขาเขามีตรงนั้นเลยสั่งตรงนั้นได้เลยมาตรฐานก็ได้บวชได้เลยตรงนั้น ถ้าไกลคลองมาก็บวชได้ไกลฐานก็เป็นอาศัยอย่างจีวรพื้นเดียวสบง
หลวงพ่อครับที่เข้ามาถวายผ้าอาบน้ำ พระได้ใช้บ้างไหมครับผมเห็นใสๆมันจะไม่โป๊ไปเหรอครับ
ก็นั่นแหละก็ก็บอกก็มาคือเขาบอกก็ทำไมไม่มานุ่งผ้าเนาะนุ่งกับไม่นุ่งก็พอกันเลย
นุ่งกับไม่นุ่งก็พอ
ก็หมายก็มันมันมันบางจนมันไม่เห็นไปหมดแล้ว
มันบาง แล้วผมผมเคยเห็นเนี่ยบางอันเนี่ยพระไป นุ่งผ้าอาบน้ำสีออกอีกต่างหาก
ก็นั่นแหละก็ต้องสั่งนี่ก็มันก็ยังยังสงสัยนี่มามาแล้วก็ก็มา ก็มาแล้วก็ยังก็เอามา
ใช้ไม่ได้ใช่ไหมฮะหลวงพ่อถ้าอย่างนั้น
เขาใช้ใช้ได้อยู่ก็อธิษฐานแล้วนะใช้ได้นู้นผืนผืนนู้นที่ทำนู้นเอามาว่าปีนี้
อ๋ออันอย่างนั้นใช้ได้ ครับ
เปลี่ยนมา
คือโยมถวายผ้าพระเนี่ยนะต้องดูด้วยนะครับว่าผ้าบางๆเนี่ยอย่าว่าจะพระใส่เลยนะครับโยมยังไม่กล้าใส่เลยก็
ก็บางๆมันนอกจากจีวรนอกจีวรเขาใช้บางๆกันสบงบางๆบางๆก็บอกว่าใส่ก็ไม่ใส่ก็พอกันเลย
ครับ หลวงพ่อก็พอได้ผ้ามาพระเอามาใช้เลยไม่ได้ใช่ไหมครับ ต้องมาทำ
ก็ถูกถูกแล้วต้องต้องพิทุซะก่อนเลย
เออพินทุ
พิทุก็เป็นเครื่องหมาย
โยมงงครับพินทุคืออะไร
พินทุคืออะไรคะ
ทำเครื่องหมายไง ทำเครื่องหมายให้รู้ว่าอันนี้เป็นของเรานะของของ
เครื่องหมาย อ่า
อ๋อ
อ๋อเป็นของของ
เออเห็นไหมร้องอ๋อเลยเห็นไหมไม่เหมือนของเรานะมาได้ก็ใส่เลยพระนี่ไม่ได้
แล้วโอ้ย นี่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  นี่นี่ไง อย่างนี้ก็มีนี่นี่
นี่ขนาด ขนาดแมทนี่หลวงพ่อยังต้องทำพินทุไว้เลย
เพื่อทำ
คุณนกดูนี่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 
ให้ ให้รู้จุดหมายนี้
อ่า
อ๋อ
ทุกชิ้น
อืมเนี่ยความละเอียดอ่อนของพระธรรมวินัยเนาะ
หมายคือหมายเขาไม่รู้ว่าเราทำทำมาจุดตรงไหนเราจะรู้เอง
อืม
จีวรหลายๆคนมันว่าเปลี่ยนขึ้นมามันไม่รู้ไงถ้าทำทุกมันรู้เขามาดูที่
ถ้าไม่พินทุผิดวินัยไหมครับ
ก็ผิด
โอ้เห็นไหมต้องอาบัติอีก
โอ้
ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะต้องมีระเบียบขนาดนั้นแล้วกฐินเนี่ยเราก็มีเวลาทอดอยู่แค่หนึ่งเดือนนะครับหลังจากออกพรรษาไปพอถึงวันลอยกระทงก็จบแล้ว
นั่นได้
ทีนี้แต่ละวัดเนี่ย ก็มีกิจกรรมเพราะวัดเนี่ยไม่ได้เงินจากไหนนะฮะ ยอดโยมถวายแล้วก็ ที่เยอะหน่อยก็คือช่วงกฐินช่วงพระป่าก็บางวัดก็มีบ้างไม่มีบ้างนะครับ
แต่มาก็หมายความว่าหลังจาก
อย่าง
เสร็จจากที่เพชรก็มาก็เรื่องพระป่าอย่างเดียวเป็นเรื่องพระป่าทั้ง
ครับทอดได้ตลอด
หลังจาก เรื่องกฐินใหญ่มีเวลาหนึ่งเดือน
ทีนี้กฐินเนี่ยอย่างเมื่อก่อนเน้นไปที่ผ้า สมัยพุทธกาลก็เป็นผ้าเอาไปย้อมไปไปตัดใช่ไหมฮะ
ไปตัดไปตัด
แต่ทุกวันนี้ กฐินเป็นเรื่องของการที่ญาติโยมเนี่ยได้นำบริวารกฐิน ก็จะเป็นเงินนะฮะเพื่อที่ทางวัดจะได้สร้างนั้นสร้างนี่
กฐิน เอาเงิน เอาเงินจะมาสร้างสร้างนู่นสร้างนี่หลวงพ่อก็สร้างไปก่อนแล้วในภาษาก็สร้างถ้าถนนหนทางไปหมดแล้วนี่
ครับ ครับ ครับหลวงพ่อสร้างหมดแล้ว
ถ้ารวมไปแล้วหนึ่งล้านบาทนี่
โอ้โหหนึ่งล้านหนึ่งล้านบาทแล้วคือผมต้อง
เฉพาะถนนนั้นสี่แสนเฉพาะไอ้ที่ที่ตลาดที่ว่าเมื่อกี้สี่แสนห้าแสนแปดแสน
อื ม
หินขัดสี่แสนถนนสี่แสนแปดแสนแล้ว อติเรกเพื่อการทำอันนี้จะกำลังทำอยู่อีก อันนี้ก็หมื่นเหมือนกันนะที่ศาลาหลังนี้ที่ทำโครงการขึ้นมาตรงนั้น
ครับ เราที่วัดเขาเต่าเนี่ยเปิดแบบบริการแบบ ฌาปนกิจ เกี่ยวกับโควิดด้วยไหมครับ
ก็ก็ประกาศแล้วบอกว่าโควิดเข้ามาเลยไม่ต้องเสียอะไรเข้ามาเผาเลย
โอ้โหสาธุสาธุ
มาเลยเข้ามามาได้เลยไม่ต้องเสียอะไรทั้งหมด
ครับ
ตรวจให้ฟรีเผาให้ฟรี
ผมเห็นบางวัดในพระใส่ชุด พี พี อี ด้วยหรือชุดอะไรนะเขาเรียกอะไรผมเรียกถูกไหมชุดขาวๆอ่ะที่หมอใส่กันโรคอ่ะแต่ว่าเขียนที่หน้าอกว่าพระนะโยม
โอ้ก็กัน
ครับดีนะครับประกาศให้ทุกท่านได้ทราบนะครับที่วัดเขาเต่านะครับโดยท่านพระครูธรรมานุจารีท่านเมตตาผมทราบว่าโครงการเรื่อง เอ่อทำฌาปนกิจให้โดยไม่คิดเงินหลวงพ่อทำมานานแล้วที่นี่
ก็เราก็เปิดแล้วก็บอกตรงนั้นแล้ว
บอกนานแล้ว ใครที่ตายแล้วไม่มีตังค์นะฮะ
มามาเลยมาเลย
หลวงพ่อเผามาหลายศพแล้ว
เข้ามาเลย
ที่ผมทราบอะ หลวงพ่อเผาให้ที่นี่จนกระทั่งซ่อมเมรุใหม่
บอกว่า
พอซ่อมเมรุใหม่มา เอ่อปรากฏว่าที่สวดอภิธรรมอ่ะ มันไม่เชื่อมโยงกับตัวเมนตัวเมนอยู่กลางศาลาอยู่ซ้ายอยู่ขวา ทีนี้เวลาฝนตกมามันทำพิธีไม่ได้ใช่ไหมหลวงพ่อแล้วเวลามีคนเยอะก็นั่งไม่สะดวกหลวงพ่อก็เห็นความสำคัญตรงนี้ ก็เลยสร้างหลังคาคลุม
ถ้าคลุมคลุมคลุมมาเลย
ครับเดี๋ยวผมคลุมไปเลย
เสาเสาทำขึ้นมามาฮือมาเลย
ครับ ทีนี้เวลาสวดศพเอาศพไปเผาก็ไม่ต้องเดินไปไหนอยู่ตรงนั้นทำทีเดียวเสร็จเลย
ตรงนั้นเลย ตั้งตรงยกเข้ากันนั้นเลย
ยกเข้าไปนั้นเลย นี่คือสิ่งที่หลวงพ่อมองเห็นการไกลแล้วก็พอดีจะได้ใช้งานโควิดนี่พอดีเลยนะครับ แต่ว่าผมยังไม่รีบไปนะหลวงพ่อหลวงพ่อไม่ต้องจัดให้ผม อยากอยู่กับหลวงพ่อไปก่อนหลวงพ่อก็จะเพิ่งไปด้วยพวกเราก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา พ่อบอกว่า ศพที่ไม่มีเงิน ศพเนี่ยไม่มีเงินอยู่แล้วคือญาติเนี่ยไม่มีเงินทำศพหลวงพ่อเผาให้ฟรี ที่เกิดค่าใช้จ่ายขึ้นหลวงพ่อจ่ายเองแล้วท่านไม่ได้เพิ่งทำ ทำมานานแล้วนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงโควิดเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีการเสียชีวิตกันหลวงพ่อว่าเอามาที่นี่ได้แล้วเมรุเราพร้อมไหมครับหลวงพ่อ เมรุพร้อมไหมครับ พร้อมเพียงแต่เรามีการก่อสร้างอยู่วันที่มาเผาก็หยุดไปก่อนก็แล้วกันนะก่อน
มีผู้รู้อยู่ในตัวไม่ไม่ถึงเราหรอกเข้าไม่ถึงเราหรอก
เข้าไม่ถึงใช่ไหมฮะ
มั่นใจตรงนั้น
บางคนเนี่ยยังไม่ตายเพราะโควิดตายเพราะอดก่อนหลวงพ่อ